แบตเตอรี่แบบ Solid State มาแล้ว บริษัท SVOLT นะครับผู้ผลิตแบตเตอรี่ให้กับค่ายรถ Great Wall Motor นะครับประสบความสำเร็จในการผลิตแบตเตอรี่แบบ Solid State ซึ่งจะทำให้รถไฟฟ้า อี วี นั้นชาร์จ หนึ่ง ครั้งวิ่งได้ไกลถึง หนึ่งพัน กิโลเมตร ข่าวนี้เป็นข่าวเกี่ยวกับแบตเตอรี่แบบใหม่นะครับที่ชื่อว่า Solid State ซึ่งผมเคยพูดไว้นานมากแล้วตั้งแต่พอดชาร์กน่าจะเป็นพอดชาร์กตอนที่สองเลยพูดไว้หลายปีมากแล้วตอนนั้น พูดเหมือนวาดฝันน่ะอุ้ยมันคือแบตเตอรี่ยุคใหม่แห่งอนาคตแล้วตอนนั้นพูดไปเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าจะทำได้จริงไหม เพิ่งเดินทางมาถึงวันนี้ครับนี่คือข่าวที่ผมกำลังจะมาบอกคุณผู้ชมว่า ในประเทศจีนมีบริษัทหนึ่งที่สามารถผลิตแบตเตอรี่แบบ Solid State ได้เป็นบริษัทแรกของประเทศจีน บริษัทนั้นก็คือบริษัท SVOLT ครับบริษัท SVOLT ตัวนี้เป็นบริษัทที่ผลิตแบตเตอรี่ให้กับรถไฟฟ้า อี วี ของค่าย Great Wall Motor นะครับ SVOLT เนี่ยมีชื่อเสียงทางด้านการผลิตแบตเตอรี่มากๆคือเขาสามารถผลิตแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับ มีการพัฒนาให้ได้ประสิทธิภาพความจุและความปลอดภัยสูง พอมาถึงยุคนี้ยุคปัจจุบันนี้นะที่เราใช้กันอยู่ก็คือแบตเตอรี่ลิเธียมแบบ เอ็น เอ็ม ซี นะฮะก็คือแบตเตอรี่ที่มีส่วนผสมของนิกเกิลแมงกานีสโคบอลต์ แล้วเทคนิคพิเศษของ SVOLT ก็คือเขานำเอาแบตเตอรี่เนี่ยมาจัดเรียงเป็นแบบแท่งซ้อนกัน ที่เรียกว่า Prismatic Stacking ทำให้แบตเตอรี่แบบ เอ็น เอ็ม ซี ของ SVOLT นะครับมีความจุเก็บพลังงานได้มากกว่าในขนาดเท่าเดิม ห้าเปอร์เซ็นต์ ยืดอายุการใช้งานได้ สิบเปอร์เซ็นต์ และลดค่าใช้จ่ายมีต้นทุนถูกลงด้วย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โหถือเป็นบริษัทที่มีความก้าวหน้าทางด้านการผลิตแบตเตอรี่มากๆและล่าสุดครับข่าวจากบริษัท SVOLT ก็คือ บริษัทนี้นะครับถือเป็นบริษัทแรกในประเทศจีนที่ประสบความสำเร็จในการผลิตแบตเตอรี่แบบ Solid State แบตเตอรี่แบบ Solid State คืออะไรนะฮะเล่าให้ฟังคร่าวๆสำหรับคนที่ยังไม่เคยดูพอดชาร์กตอนที่สองจริงๆไปดูได้นะสนุกมากนะแต่ตอนนั้นผมอาจจะยังไม่ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องแบตเตอรี่เท่าไหร่ผมอาจจะมีพูดผิดพูดถูกบ้างมันนานมาแล้วหลายปีมาแล้วตอนนั้นยังโง่อยู่นะครับตอนนี้ก็ไม่ได้ฉลาดขึ้นฉลาดขึ้นนิดเดียวแบตเตอรี่แบบ Solid State เนี่ยมันเป็นแบตเตอรี่ยุคใหม่ ซึ่งมันไม่ต้องมีของเหลวตรงกลางระหว่างแผ่นธาตุ แผ่นแอโนดแคโทด จะถูกกั้นด้วยวัสดุที่เป็นของแข็งเลย ซึ่งแบตเตอรี่แบบ solid state เนี่ยมันสามารถใช้วัสดุที่เป็นของแข็งตรงกลางเนี่ย ได้หลายแบบครับตอนที่ผมเล่าตอนนั้นนั่นจะเป็นซิลิก้าหรือว่าใช้มาจากเนื้อทรายผลิตออกมาก็คือตรงกลางเนี่ยเป็นแก้วเลย อย่างตัวนี้นะครับที่บริษัท SVOLT ผลิตออกมาได้นะครับเป็นแบตเตอรี่ solid state ที่ใช้วัสดุเป็นซัลเฟอร์ครับ ซัลเฟอร์ก็คือกำมะถันธาตุหนึ่งของกำมะถันถูกไหมเออนะฮะไม่รู้ถูกหรือเปล่า นะครับเขาผลิตออกมาเป็นต้นแบบนะครับเป็นแบตเตอรี่ขนาดเล็ก ไซส์เล็กๆเนี่ยเท่าประมาณฝ่ามือ ในฝ่ามือนี้เนี่ย สามารถสร้างความจุของปริมาณไฟฟ้าในแบตเตอรี่ได้ ยี่สิบ แอมแปร์ชั่วโมง ไม่ค่อยได้ใช้หน่วยวัดนี้ ก็เลยไปลอง Google ดูว่า ยี่สิบ แอมแปร์ชั่วโมงคิดออกมาเป็นวัตต์อาวได้ประมาณ สองร้อยสี่สิบ วัตต์อาวโอ้โหคุณผู้ชม Solid State แผ่นเท่าฝ่ามือ ให้แบตได้ สองร้อยสี่สิบ วัตต์อาว เราลองเปรียบเทียบดูนะครับถ้าเป็นลิเธียมแบบเดิมเนี่ย ในโน้ตบุ๊กนะครับโน้ตบุ๊กเครื่องหนึ่งก็จะแผ่นมีแบตใหญ่ใหญ่กว่านี้ด้วยซ้ำใหญ่กว่าฝ่ามือด้วยซ้ำในโน้ตบุ๊กทั่วๆไปก็จะมีแบตเตอรี่แบบเดิมเนี่ยจุไฟได้แค่ แปดสิบ วัตต์อาวถึง หนึ่งร้อย วัตต์อาวเท่านั้นเองโอ้โหถือว่า แบตเตอรี่ขนาดเท่าฝ่ามือแต่สามารถผลิตไฟได้ สองร้อยสี่สิบ วัตต์อาวเนี่ยถือว่าได้ความจุไฟเยอะกว่าแบตเตอรี่แบบเดิม สามถึงสี่ เท่าเลยนะครับ แล้วความปลอดภัยสูงกว่ามากเพราะว่าพอ ส่วนกลางเนี่ยที่เป็นอิเล็กโทรดของแบตเตอรี่เนี่ยมันไม่ต้องเป็นของเหลวเนี่ย พอมันเป็นของแข็งมันทนอุณหภูมิได้สูงกว่ามาก จุไฟได้เยอะกว่าอายุการใช้งานทนทานกว่าข้อเสียของแบตเตอรี่แบบ solid state นะซึ่งนักพัฒนาตอนนี้เขายังไม่สามารถแก้ปัญหานี้ได้ก็คือพอมันเป็นของแข็งมันมีปัญหาเรื่องความแข็งแรง แบตเตอรี่แบบนี้ต้องมีฉนวนหุ้มดีๆเลยเพราะถ้ามันมีอะไรมากระแทกมันแล้วทำให้มันแตก มันจะมีปัญหาทันที นะครับยังไม่รู้ว่าพอมันแตกแล้วมันเป็นยังไงแบตไฟรั่วหรือระเบิดหรืออะไรยังไม่รู้แต่ว่าวันนี้นะครับบริษัท SVOLT ถือว่าทำสำเร็จแล้ว ผลิตออกมาเป็น demo ตัวแรกแล้วเขาคำนวณออกมาแล้วนะครับว่าจากขนาดที่เขาผลิตได้เนี่ยถ้าเอามาทำเป็นแบตเตอรี่ในรถไฟฟ้า อี วี รถคันนั้นจะสามารถชาร์จแบตหนึ่งครั้งวิ่งได้ไกลถึง หนึ่งพัน กิโลเมตรโอ้โห เอาง่ายๆครับคุณวิ่งเหนือจดใต้ โดยการชาร์จครั้งเดียวได้เนี่ยผมว่าคนไทยพร้อมที่จะซื้อรถไฟฟ้า อี วี มาใช้ไม่ต้องไปจอดแวะพักกลางทางให้เสียเวลาเดินทางจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ไม้เดียวอยู่แล้วไปถึงบ้านค่อยไปจอดชาร์จที่บ้าน หนึ่งพัน กิโลเมตรจะเป็นจุดสมบูรณ์จะเป็นจุดที่ทุกคนยอมรับรถไฟฟ้า อี วี ขอให้ถึงวันนั้นเร็วๆเถอะรับรองนะโอ้โหโดยเฉพาะ Great Wall Motor นะครับนี่มีโรงประกอบอยู่ในเมืองไทยด้วยถ้าเอาเทคโนโลยีนี้มาผลิตในเมืองไทยแล้วเมืองไทยอาจจะเป็นฐานการผลิตแบตเตอรี่ Solid State ในอนาคตโอ้โห นึกภาพดูครับประเทศไทยจะเจริญมากขึ้นขนาดไหนข่าวนี้ถือเป็นข่าวดีจริงๆนะครับรอดูครับว่ารถไฟฟ้าที่เป็นแบตเตอรี่ Solid State จะมีของจริงมาให้เราได้เห็นกันเมื่อไหร่
ล้ำหน้าโชว์